สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ BxR สมัครจุดขายเกมครับ มาต่อเลยเกม DevilMayCry 4 นะครับ mission ที่ 10 นะ เนโรกำลังเครียดเลยไอ้ซาด ไอ้ทียังไม่เปิดไอ้ฮาที่ถ้าเรากดตั้งนานมันไม่เปิดใช่ไหม มา mission 10นะครับขอดู item ก่อน ได้มา 4,600 ว่ะ ยังไม่ซื้อเลยครับ บอกมันจะซื้อได้ไหม มันเท่าไหร่วะ เอาเท่านี้จะเอาเท่านี้วะ เอาเท่านี้ เนี่ย อ่ะ ยามาโตะ โอ้ 3,000 แล้ว ยามาโตะผมเก็บไว้ซื้อสุดท้ายดีกว่านะมันยังไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ 2,500 ไอเนี่ยบูโดส 2,500 เอาเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วก็ไปซื้อนะไป mission start นะ mission start ไปกันเลย ห้องนี้แล้วสู้กับไอแอคลัสใช่ ไม่สุดท้ายไอฟาบาทนั่นก็เอา เคลลี่ไปสัตว์เลยเก็บไว้ให้เปิดเซ็งนี่ เก็บไว้ครับ เผื่ออันหน้าอาจจะมีศัตรูได้นะ ผมทดสอบท่าอะไรกัน นี่ไงเดี๋ยว นะมัน ท่าใหม่มันเพิ่ม อะไรมาก็นี่ไง บิดไว้แบบ เนี่ยความแรงของดาบเดควีนเพิ่มขึ้นนะ แต่ที่เราต้องมาพุ่งทีละครั้งทีละครั้งมาสามารถพุ่งทีเดียว2 ครั้งเลยแล้วก็ ทำไปทีหนึ่งได้นะ โอ้ไฟดับไอ้พาคุมอีกแล้ว ยังไม่จบกูอีกเหรอ จิ้มจิ้ม แบบเท่ๆ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไปชุดหลบไปหลบไป นี่ชุด เอานี่มันตัวใหม่ด้วยว่ะ เกือบไปน้อง ขวาเซ่ ขอมาเพื่อน ยก โอ้โห เดี๋ยว โอ้โหเอาไป ดึงมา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 เฮ้ย เสยขึ้นมา เสย ยกคุมแล้วก็ซ้ำอ่ะ แต่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เลยเอาหัวหน้ามันเลย ไอ้นี่ก็ เอาก่อนเพื่อน มาตอนนี้ลงตะกูละ ตัวนี้ไม่ห่วงกับตัวเก่าเยอะเลยวะ เฮ้ย ปั๊ม ผ่านไป อันนี้ อีกแบบมัน ไม่ตาย นะ นี่ จบ อีกต้อง20,000จะจบไหวปะ ไป เฮ้ยเนี่ย ค่อยๆค่อยๆไปละ กูไปแล้ว ค่อยๆ แบบ เพื่อ ไอ้ตรงประตูนี้เปิดใช่ไหม ให้กลับไปที่เดิมแบบแป๊บนึง เปิดเจอศัตรูช้าไปก่อน ไปเลย ลมแบบสามัญชมต้องลมงี้ เอ้ยต้องลมแบบนี้ โอเคไปทางนี้ไปทางเก่าที่เรา กดไอ้ตรงไม้อะแม่งแก ไปทางนี้ เจอไอ้พวกนี้ อ่ะ ไป เอามึงก่อนเลย โอ้โหนี่ไง โอ้โห Slow motion เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห สาม โอ้ อยู่ที่เกอร์มาแล้วโอเค เตะกูมึง ไปแม่ง โอ้โหเอาเข้าไป โอ้โห มาเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย มันเตะตัวหนึ่งหัวนั่งเสร็จแล้ว มันกลัวแล้ว วิแคป วิแคปแบบสุดๆไปเลย เก็บแบบ เก็บเสร็จแล้วก็ไปนี้ ตอนนั้นยังมีอีกฮะ ไม่ได้เก็บเลย อีกทีนึงนะครับ ฟ้ามันชนตกไปแล้วนะครับ ไป จำได้ตรงนี้ไม่มีไอ้หุ่นให้เก็บอีกด้วย เสยฟันยก คุ้ม เพื่อเพื่อเพื่อฮ่าเฮ้ยเยอะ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  บิดบิดบิดไปบิดเข้าไป นี่อ่ะซ้ำเข้าไปเข้าไป เยอะเยอะ เสยฟันฟันยก ซ้ำอ่ะไอ้นี้ ยกเพิ่มแล้วก็สับ โอ้ยได้มัน7,000โอ้7,000ยังไม่ถึงมือเลย จะเดินนัดก็ได้นะผมไม่เดินนัดอะแต่เก็บออกไปไม้สด รอการลงจริงๆเนี่ยโอ้โห ตรงนี้นะมันน่าจะมีเด็กออกอีกมั้ง โอ้โดนเดี๋ยว แก้ว9,000นะเว้ยจะได้หนึ่งแล้ว ไม่หาย ไม่หาย ไป วิ่งไปเลยสู่ความเวอร์วอนอันไกลโพ้น ตรงนี้มันต้องเวลา แล้วก็ ไปก่อนที่เวลาจะหมดใช่ไหม โอ้ สูงโอ้สูงโอ้โอ้โอ้โห เฮ้ย ตกโอ้ย ฮึ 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 โอ้ โอ้โห เออ โย่เอ้ยเฮ้ยโย่เหรอ โอ้ โอ้โห เออ ต้องใช้ไอเทมแล้ว เอามาใช้ใส่กันอ่ะ เอาไป ผมต้องใช้ไอเทมเลย โอ้โหว่าจะเก็บไว้ ไอ้ต้องใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ กลับไปก่อนไหม โอเคผมคุยวิธีนะครับวิธีผ่านมาทำง่ายๆครับ แล้วก็ต้อง รอก่อนนะครับไปไปโดดอย่างงี้โอ้ ไม่ได้ว่ะ กูก็ตายแน่นอนไปเร็วก่อนเพื่อความปลอดภัยด้วยทรัพย์สิน นั่นไงโดน ไอ้ที่ก็จะผ่านอยู่วะ จุ๊บ กูจะไม่ตายตรงนี้รู้มาตายตรงเอเลเซอร์แห่งซวยเนี่ย โอ้อีกแล้ว เอาเทมให้มาเลยไปเอา ได้ดีชัวร์ป้าบ แม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ ไม่โดนโอ้โห อ่ะโอ้โหดีมาก ตัด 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 โอ้ ตัดเลย เฮ้ยป้าได้ผลได้ผลไหม จอ ได้ผล จอ ได้ผลโดย กูใช้ไปทำไมวะตอนนี้อะไรไอ้เรสเปชั่นอะไร เฮ้ยอย่าไม่ยอม เอา What the เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ไข่อันเดียวใช่ไหม อ่ะรออีกครั้งหนึ่งรอครั้งหนึ่งรอครั้งหนึ่งครับรอครั้งหนึ่ง คือไงอ่ะ ทำให้นี่โดนไอ้สิงเหรอ มันจะได้จัดการจะนี่กัน นี่ไงวะ เอา หรือว่าให้จัดการจะนั่งก่อนที่จะโดนสิงวะน่าจะใช่เออใช่ละ โอเคถ้าตรงนี้ไม่ผ่านไม่ได้นะ step mission เสียเวลา เดี๋ยว อันนี้แฮก ดึงมาแฮก ดึงมา ช่างแม่งก็ไม่เล่นแล้วสัตว์ ช่างแม่งเถอะนะ ใส่เทมเลยคิดดูดิ วะ เขาจะแบบแม่กูสามีใช้เทมเลยมึง เพื่อ นี่ไง ทำอ่ะ ไอตัวนี่เหรอ โอ้ย ตายตายตาย ตัวนี้ยากว่ะ มอเตอร์เริ่มยากขึ้นนะ โอ้โห โอเคไปครับ นี่มีเวลาจำกัดนะต้องรีบไปก่อนที่ไอ้นี่มันจะ หมด แล้วก็จะให้ดีครับ โอ้โหรู้ไม่ ตรงไหนวะ ตรงนี้ โตไปเพื่อนถึงเว้ยเข้าไป โอเคครับ เจอศัตรูไปยังไม่รู้เลย มาไอ้แกโอ้โห โอเคครับเพื่อน ฟัง โอเค มา เสย เฮ้ยไอ้ คนนี้ค้างง่ายเลยตัวข้าคุงไม่ตัวคุงค้างยากไป นี่ ปั๊ม เสย กลางกาได้ไหม ไป ต่อไปก็เจอที่เก็บออฟนะครับ อีกมือหนึ่งเว้ย เปิดได้นี่เรา โอเคไปแล้ว เดี๋ยวเจอสบู่ออฟเซตหนึ่งว่าถ้าเจอสบู่ออฟเซตหนึ่งครับมันได้เลือดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยว เอาเฮ้ยเอา what the โอเคครับ ไป เจออะไรบ้างวะโอ้คนนี้อ่ะ โอ้สองตัว มาเพื่อน ขอก่อนเลยเปิดมา ยก เดี๋ยว โอ้โห นี่ไงโอ้โห เดี๋ยวใจเพื่อนเลยโอ้โหไม่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมามึงกูไม่ตายอ่ะมันทีละตัวก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ขอเบรกดาบไปหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ย มาหมดมาทีละตัวก็ได้เพื่อน โอ้โห เดี๋ยวจะกลับมาแล้วมัน ไม่ใช่ โอ้โห เอาให้นะ ปั๊ม ใส่กูเลยมึง เกือบตาย นี่เป็นครั้งเป็นพาแรกที่ผมใช้ไอเทมนะฮะ ซื้อสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรมั้ง ซื้อไปเติมสักหน่อย ซื้อสักหน่อยขอซื้อไอเทมหน่อยนะครับ โอ้โห นี่ก็เราซื้อผมขอบ้า โอ้ยเถอะไม่ต้องซื้อ ไปเข้าไปเลย ส่วน mission นี่มันคืออะไร ไปถึงที่หมายโดยไม่ตก น่าจะได้อยู่อะ น่าจะได้อยู่นะครับ มา พยายามทำให้ไม่ตกอ่ะ เจอพวกเนี้ย โอ้ล่วงล่วง ทางแม่งเลยไปเล่นละ ไอ้ครั้งนึงไง ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านคือผมรอแค่2 ครั้งนะครั้งนี้ไม่ผ่านคือเลิกเลยเนี่ยนะ เข้าใจไว้ด้วยนะครับ มา หาลวงนะ อย่างนี้โอเค ดู มาละมาละมาละวิ่ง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 โอเค อย่าเร็ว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  เร็ว โอเคมาอย่างนี้ครับโอ้โหโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยกูเดี๋ยวเพิ่งจะไปนะอย่าล่วงนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ว้า โอเคช่างมันไม่เล่นแล้ว เข้าไป เจอบอสเลยดีกว่า ไม่ได้เห็นนายนานเลยนะ แกถามมาทำไมที่นี่ แต่ช่างมันเถอะฉันมีเวลาบ้างนะ ให้เดี๋ยวสิ ไม่ใช่คนอย่างที่แกคิดแต่นะ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวใช้ดาบตัดมันออกซะเลย นี่เป็นแผนของแกใช่ไหม แปลร่าง โอ้ ใส่ในประตูแล้ว เฮ้ยนี่ของพี่ชายเรานะ เอางี้มา ถ้าเอาคืนเราแล้วก็เราจะเปิดได้แกไปไอ้หนูไอ้หนูเหรอดี แกขู่ไข่หน้ามาเสร็จแล้วเขาจะเตะแกได้อะ เฮ้ยเป็นไงเท่ไหม เฮ้ย นั่นเป็นคู่ของแกที่ตัวของแกกว่ากันเหรอ จะไปไหน ไอ้มาคราวนี้มาเอาเราไปแน่นะเต้ โอ้ อย่าเดี๋ยวคุณที่มีน้อยอยู่ อันนี้ไม่เบิกครับ ตายแน่กู โอ้ยโอ้โหลูก โอ้โห นี่ไง มีอะไรยากกันเต้เงี้ยครับ นี่อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้ครับข้างล่างเขาจะอยู่ข้างบนไว้ข้างล่างเดี๋ยวมันเสียเปรียบข้างล่างเราเสียเปรียบ พอมองตกมาแล้วก็ดึงมันงี้ มานี้ก็ทุบมันมาแล้วก็กดยีเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างนี้ ให้ไปเรื่อยครับ วิธีนี้จะทำได้ง่ายๆมีประสบการณ์จากแรกอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ โอ้โหโอ้โหลวกลวก โอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหดาเต้ โอเคเต็มตัว มา มา โอ้โหมันได้โหดอะ โหดเต้โหดจังวะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเสียปากโอ้ โอ้โหตัวยังกาด นะครับบอกแค่ ว่าแล้ว คอมพิวเตอร์ เฮ้ย ปักกูมาไหลเว้น ปั๊มอย่าให้มันลุกไม่เอาไม่เอา มา อย่าให้มันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเสร็จ โอ้โห เฮ้ยอ๋อ นี่ว้าว เย้ยโดน วิ คุ้ม โอ้โห มาสวนเนี่ย ติด เดี๋ยว ใจเย็นละโอเค โอ้มา ตายตายตาย โอ้โหมันมีรถฟองเนี่ย เฮ้ย บิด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 ไปมาเลื้อนกลางเข้ามา แถมโอ้โหมันถูกกลับได้เฮ้ย บอกมันจะบอกด้วยโอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ไปได้อ่ะ มาหมดพอดีใช้ยา ไม่ใช่ไม่อยู่ไม่ได้ ตายเลยเว้นตบแม่งเลยเกินหมดเลย ตาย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 เยอะเยอะเฮ้ย เสียบโย พลาดว่ะ โอ้ ล้ม ฮ่าฮ่า มึงก็ เฮ้ยเดี๋ยวจะหอบเก่งมากนะไอ้หนู โอ้ เดี๋ยวดูสิ ทำไมเป็นอารมณ์พื้นเลยนะก็มึงทำให้กูล้มเองนี่วะ ดูเหมือนว่าแกกับฉันเล่นแค่นั้นนะ ไอ้ดาบนั่นน่ะ มันสามารถเปิดโลกมนุษย์กับโลกปีศาจได้ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามีพลังแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่มามันอยู่ครอบครัวของฉัน ฉันต้องการมัน เก็บไว้สิ อ๋อ เอาเป็นว่าให้แกใจเย็นก่อน แล้วเอามาคืนโอเคไหม
Hey!
เฮ้ย
What's your name?
แกชื่ออะไร เนโร
Nero. You're Dante, right?
นายคือดันเต้สินะ
Not bad.
ชื่อไม่เลวนี่นะ นายก็เหมือนกันแหละนะ
Neither is yours.
ใครวะมันเด็กซี่คนนี้ แรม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 โอ้โหนมสุดยอดแรม สุดยอดกอเรียนะครับ เอ็นได้คือกอเรีย เฮ้ยผู้เชื่อดีนะเธอเนี่ย ประทับใจมากเลยนะ อ้าวเทส เฮ้ย แน่ใจเลยว่าจะปล่อยเขาไปอ่ะ
Yeah.
แน่นอนเพราะว่าเขาเอาอยู่นะ ฉันรู้นะว่านี่ไม่ใช่ผู้บอกของฉันแต่วันนี้จะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
Well,
ก็ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็
if the kid
แต่มาคงทานเคลียร์ให้หมดเอง
then I'll just have to take it.
ตัวจริงของกอเลยคือทิสนะครับคือทิสมาเป็น spy ให้นันเต้เองนะ ตัวบิชันกับไปได้แดงเอ ใส่ item เยอะไปยังไงใช่ไหมฮะ เซฟ10 ด่านเลยเว้ยอีก10ด่านก็จบแล้วครับว่าจะมาพาหน้าสวัสดีครับ